น้องแมววันนี้มีอาการไม่ยอมขี้ไม่ยอมเยี่ยวเลยร้องแง้วแง้วอย่างเดียว นี่ครับสาเหตุ เปลี่ยนทรายแมวใหม่ เป็นแบบกากถั่วเหลืองเป็นเม็ดยาวๆ เหมือนน้องแมวเขาจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ลองถามคนดูมีใครเคยใช้แบบนี้เปล่า ทำไมเพราะอะไรแมวถึงไม่ชอบ
นั่นน่ะสิ ก่อนหน้านี้เราใช้แบบเป็นกากตัวอะไรนะ ซังข้าวโพด ซึ่งเม็ดมันจะเล็กกว่านี้มันจะไม่ค่อยหนักอ่ะ น้องแมวก็ขับถ่ายปกติ พอมารอบนี้คือไม่ยอมเลย ประมาณวันหนึ่งแล้ว
เป็นอะไรลูกสาวไปขี้เร็ว ไปขี้เร็ว ไปขี้เร็ว เงียบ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  เร็วกระล่ำสกรามเป็นแมวโจรติดมาอยู่กับรถ <laughs> พาไปแว้นมารอบนึง
น้องแมว ใช่น้องแมวชื่อกอลัม
แล้วเปิดรถดู อ้าว อยู่บนฝากระโปรงนี่หว่า
เอาเข้าบ้านเลย
เอาเข้าบ้านเลี้ยงเล
เป็นแมวตัวแรกของบ้านนะครับ
ย <laughs> ตอนแรกตัวกระเปียกเท่านี้ ตอนนี้ล่ะ โอ้โห โอ้
น่าเนี่ยกัดแขนด้วย
ย งำเลยงำเลยงำเลย
มา
งำเลย
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะลองเปลี่ยนทรายเป็นอีกชนิดหนึ่งดูเนาะ
งำเลย
ผมไปได้ตัวนี้มา
ตามอีกแล้ว
ถุงละ230 บาท ไม่ได้โฆษณานะครับ <laughs> เขาบอกว่าเป็นทรายแมวจากมันสำปะหลัง เป็นกากมันสำปะหลัง ในประเทศไทยด้วย เหมือนจะช่วยเกษตรกร ดูซิว่ามันจะดีไหม ดูจากเมล็ดนะครับ เมล็ดก็ เป็นเกล็ดๆ คล้ายๆกับตัวเก่าที่ทำจากซังข้าวโพด เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเราเปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไง ไหนมาดูที่ข้างในเป็นยังไง แม่ตัดเร็วหน่อยลูกปวดขี้
แป๊บนึง
เฮ้ยเม็ดมันก็ดีนะเนี่ย
อันนี้มันละเอียด คล้ายๆหินเลยเนาะ มันมีความธรรมชาติดีวะ
ใช
เหมือนหินน่ะ
่ ดูไม่เป็นพิษเป็นภัยกับทั้งมนุษย์และทั้งสัตว์ดีครับ
มาเทเลย
อ่ะไหนลองเทดูสิ ลองก่อนว่า1ถุงพอไหมเนาะ เอ้ยเหมือนทรายธรรมชาติเลย
ใจเย็นล่ำน้อย
ไหน กอลัมอยากรู้แล้วเป็นไง
กอลั่มอยากขี้แล้ว อยากขี้แล้วครับไหม ชื่อกอลั่มนี่คือผู้หญิงนะ
ไหน ใส่ที่นั่งชักโครกสิ
มาเลยกอลั่มพร้อม ไอ้ ลุยลูกสาว
สบายใจกันเลยทีเดียว ได้ข่าวว่ามาคุยอะไรเหรอ ไหนดูซิ นี่ผ่านไปประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับคุณผู้ชม เฮ้ย มันฉี่แล้ว หูยหลังจากอั้นฉี่มาเป็นวัน สงสัยจะถูกใจกับไอ้เจ้านี้นะ ไอ้ทรายยี่ห้อนี้ เฮ้ย สบายตูดไหมลูก หืมตอบสิ วิ่งหนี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  <laughs> ความคุ้นเคยของแมวเนาะ มันอาจจะเคยชินกับเม็ดเล็กๆ น้ำหนักเล็กๆอย่างเงี้ย พอมันต้องมาคุยเม็ดใหญ่ๆมันก็หนักไงนะ มันก็จะไม่ค่อยชินเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็สบายตัวเลย ทำตาพริม แมว บายบายกล้องหน่อยเร็ว อ๋อ